Asean Connect วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะกลับไปที่ประเทศเวียดนามค่ะ ประเทศที่เรียกได้ว่าเป็นดาวเด่นของอาเซียนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเลยทีเดียวนะคะ ถึงขนาดมีวลีที่ว่าถนนทุกสายมุ่งไปที่เวียดนาม ที่ผ่านมาก็คุยกันถึงความสำคัญความน่าสนใจของหลาย ๆ เมืองนะคะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์อภิสารวันนี้จะเข้าสายมาเล่าให้ฟังถึงเมืองทางตอนเหนือของเวียดนามที่ชื่อกว๋างนิญค่ะ ว่ามีความสำคัญอย่างไรทำไมต้องจับตามองนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณทิริปครับท่านผู้ชม Asean Connect ทุกท่านครับ
อาจารย์เวลาคนพูดถึงเวียดนามตอนเหนือส่วนใหญ่เขาก็จะไม่นึกถึงเมืองนี้นะคะอาจารย์
ครับเราคงพูด เวียดนามกันอีกเยอะแยะมากมายต่อไปในอนาคตแหละครับเราไม่สามารถจะหยุดการพูดคุยเรื่องเวียดนามได้นะครับ ถูกต้องครับคุณทิริปพูดถูกครับทาง จังหวัดทางตอนเหนือเนี่ยเราก็จะรู้จักฮานอยนะส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นฮานอยนะครับ
ใช่ค่ะ
หนึ่งในจังหวัดที่เรากำลังจะคุยกันต่อไปนี้นะครับมีความสำคัญทางเศรษฐกิจอย่างมากของเวียดนามเลยทีเดียว ผมใช้คำว่าครบวงจร ถ้าเปรียบเทียบว่าคล้ายๆกับพัทยา ครึ่งเป็นพัทยาเป็นส่วนหนึ่งทางด้านเศรษฐกิจของจังหวัดกวางนิญ
อืม
ทำไมเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าจังหวัดกวางนิญเนี่ยครบเครื่องทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมและก็ชายแดน
อืมค่ะ
สามเรื่องครบเลย
ค่ะ
พัทยาของเรานี่นะครับก็ได้ท่องเที่ยวอย่างเดียว นะแต่กวางนิญนี่นะครับเป็นได้ทั้งอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและก็การค้าชายแดน ปกตินี่นะครับคนไทยก็จะรู้จักฮานอยและคนไทยอาจจะรู้จัก ด่านหยวนยี่กวนซึ่งอยู่ใน จังหวัดลังเซินนะทั้งสองจังหวัดลังเซินและก็กวางนิญนี่ก็อยู่ทางตอนเหนือของเวียดนามนั่นแหละครับแต่ผมคิดว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปผมคิดว่าจังหวัดกวางนิญน่าจะได้รับความสนอกสนใจจากคนไทยจากนักลงทุนอาเซียนจากสินค้าอาเซียนที่จะต้องรู้จักจังหวัดกวางนิญมากขึ้น
หลังเซินนี่อาจารย์เคยเล่าแล้ว
นะเพราะถ้าเราไปดูการค้าชายแดนขณะนี้โตวันโตคืน และมีการขนส่งที่ครบวงจร หมายความว่าจังหวัดลังเซิน ด่านหูอี้กับด่านหยวนยี่กวน นะในจังหวัดลังเซินนั้นได้เฉพาะการขนส่งทั้งทางรถยนต์และรถไฟเท่านั้น
ค่ะ
แต่จังหวัดกวางนิญได้ทั้งรถยนต์ได้ทั้งทางน้ำได้ทั้งทางเครื่องบิน ขาดอยู่รถไฟแต่เขากำลังมีแผนที่จะเชื่อม จากประเทศจีนเข้ามานะครับเพราะนั้นครบวงจรในเรื่องของการท่องเที่ยว คุณทิริปท่องเที่ยวนี่นะครับในจังหวัดกวางนิญนี่โตมากและนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเวียดนาม18ล้านคนต่อปี 6 ล้านคนมากว๋างนิญนะ
อืมค่ะค่ะ
มากที่สุด เป็น Top Tourist Destination
เราก็นึกว่าจะเป็นดานอยเอ้ยฮานอยเป็นดาลัดเป็นโฮจิมินห์อะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะอาจารย์เป็นกวางนิน
ก็คือ ไม่ใช่ครับ ต้องพูดว่ากว๋างนิญนี่ก็คือซูมใกล้ๆออกไปก็จะเป็นฮาลองเบ
อื
อ๋อทันทีใช่ไหมนะ
ม ค่ะ
ฮาลองเบนี่เป็นUNESCO World Heritage นะ Tourist Attraction เลยนะ
ค่ะ
ได้รางวัลยูเนสโกนะครับ เพราะนั้นนักท่องเที่ยวจะไปมากและก็มีท่าเรือมีเรือนักท่องเที่ยวไปมีชายหาดมีคอนโดมีโรงแรมมีภัตตาคารร้านอาหารโอ้โหบูมมากเลยนะอันนี้ด้านการท่องเที่ยวนะนักท่องเที่ยวเข้าไปเยอะนะสองครับด้านอุตสาหกรรม เป็นหนึ่งจังหวัดชายแดน เวียดนามกับจีนที่มีเขตอุตสาหกรรมมากที่สุด10เขตอุตสาหกรรม
10เขตอุตสาหกรรม
ใช่หนึ่งในนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่สาระสำคัญจำนวนปริมาณแต่มันสาระสำคัญว่า นักลงทุนไทยเข้าไปพัฒนาเขตอุตสาหกรรมด้วยก็คือ นิคมอมตะ
อื
ฮาลอง Industrial Park
ม ค่ะ
นะของนักธุรกิจไทยก็ไปตั้งอยู่ที่นั่น ก็แสดงว่าเขามองเห็นว่าโอกาสของการผลิตโอกาสของการส่งสินค้าไปขายทั่วโลกโดยเฉพาะยิ่งประเทศจีนมีโอกาสแน่ๆใช่ไหมฮะการค้าชายแดนก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะของจังหวัดกว๋างนิญ และจังหวัดกว๋างนิญเวลาจะขายให้กับนักลงทุนต่างชาติครับคุณทิริปครับเขาไม่ได้ขายว่ากวางนินกวางนินนะเขาจะขายอย่างนี้ครับ ฮานอยไฮฟองฮานอยคือเมืองหลวงนะเอ้ย
ค่ะ
ถูกต้องเมืองหลวงนะ
<laughs>
ฮานอยสับสนระหว่างเมืองฮานอยกับโฮจิมินห์นะฮานอยคือเมืองหลวงเวลาขายฮานอย
ค่ะ
จังหวัดไฮฟองและก็กวางนิน
อ่าก็คือขายเป็นเชนว่างั้น
ทำไม ขายอย่างนั้น เป็นเชนเป็นตัว L เลยนะฮานอย
ค่ะ
ไฮฟองขึ้นไปกวางนินขายเป็นตัว L นะทำไมถึงขายไปงั้น เขาบอกว่าก็ใกล้กับศูนย์ราชการ เมืองหลวง170กิโล
อืม
ติดกับจังท่าเรือใหญ่ที่สุดของประเทศเวียดนามก็คือท่าเรือไฮฟองติดกัน
อาจารย์ แต่170นี่ไม่ใกล้นะอาจารย์
<laughs> เขามีทางด่วนแล้วตอนนี้เขามีทางด่วนแล้วพี่ดิบครับก็มีทางด่วนแล้ว
อ่ะค่ะ ค่ะ บึ
พัฒนา
่ งยังไงก็2-3 ชั่วโมงอาจารย์3 ชั่วโมงอะ
2-3 ชั่วโมงแต่ว่าก็ถือว่าไม่เกิน200ละนะก็
อ่ะค่ะ
ขายได้นะเพราะนั้นขาย เมืองหลวง ท่าเรือใหญ่ที่สุดของเวียดนามและก็ติดชายแดนเพราะนั้นผมก็เลยอยากให้จับตามองจังหวัดกว๋างนิญเศรษฐกิจครบเครื่อง
อืม
แรงงานพร้อมนะครับ ทุกอย่างพร้อมหมดโครงสร้างพื้นฐานมีทางด่วนมีท่าเรือมีสนามบินใกล้กับตลาดใหญ่ก็คือประเทศจีนนะครับใกล้ท่าเรือสำคัญของประเทศจีนเขาเรียกท่าเรือฝางฉางกัง
อืม
เพราะนั้นก็คือถ้าเราไปผลิตลองจินตนาการดูนะครับ ไปผลิตที่กวางนินส่งทางบกก็ส่งได้ไปทางเรือก็คือท่าเรือฝางฉางกังอยู่ในเขตปกครองตนเองกวางสีจ้วงนะก็ขึ้นรถไฟ
ค่ะ
ท่าเรือฝางฉางกังแล้วก็ขึ้นรถไฟไปทั่วประเทศจีนเลยนะผมเลยขอเสนอผ่านทางรายการ Asean Connect ว่าอย่าลืมจับตามองจังหวัดที่ครบเครื่องทางด้านเศรษฐกิจของเวียดนามชื่อว่าจังหวัดกว๋างนิญ
ดูแล้วกวางนินนี่คือจุดเด่นน่าจะเป็นเรื่องโลจิสติกไหมคะอาจารย์
ครับ ด้วยหลายเรื่องทั้งโลจิสติก ทั้งเรื่องการท่องเที่ยว นะท่าเรือ ฮารองเบย์ที่เขาเพิ่งสร้างมาใหม่เนี่ยนะครับแน่นมากนักท่องเที่ยวแน่นมากนะฮะเดี๋ยวจะส่งคลิปให้คุณทิวลิปดูว่าแน่นยังไงแล้วก็ทันสมัย
ค่ะ
นะฮะทันสมัยมีร้านอาหารอยู่ในท่าเรือท่าเรือเรียงรายกันเต็มไปหมด อ่าวฮารองเบย์นี่นะครับเต็มไปหมดเลยนักท่องเที่ยวคลาคล่ำกันไปท่าเรือนี้กันมากเหลือเกินฮะไปท่องเที่ยวกันนะครับไปเที่ยวอ่าวอาลองเบย์ซึ่งเป็นหนึ่งในยูเนสโก World Heritage ของโลกนะประเทศเวียดนามเนี่ยเป็นหนึ่งในอันดับต้นๆของอาเซียนที่มีนะมรดกโลกอยู่ที่ประเทศเวียดนามถึง8แห่งนะฮะรองจากอินโดนีเซียที่มีอยู่9แห่งนะแนะนำคุณก็ไปกันเที่ยวกันนะครับ
แต่ ค่ะ อาจารย์ ค่ะ มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เวียดนามมีความโดดเด่นในเรื่องการดึงเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติอาจารย์มันไม่ใช่ความบังเอิญเนาะมันเป็นแผนที่รัฐบาลเขาทำมาอาจารย์มองว่าแล้วเขาแบ่งกันยังไงอะคะว่าโอเคเมืองนี้จะต้องเป็นโดดเด่นเรื่องนี้เมืองนี้ควรจะต้องโดดเด่นเรื่องนี้แล้วเราก็จะไม่พูดถึงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอาจารย์ไม่พูดถึงเมืองข้างๆหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
ทางกายภาพนะฮะ สวรรค์มาประทานให้เขาว่ากวางนินเนี่ยคุณเป็นเมืองชายทะเลคุณเป็นจังหวัดชายแดนคุณเป็นอุตสาหกรรมที่พร้อม รัฐบาลเป็นรัฐบาลที่มีนโยบายอย่างต่อเนื่องรัฐบาลพรรคคอมมิวนิสต์ก็สามารถพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นคุณทิวลิปถามว่าเป็นเพราะอะไรผมคิดว่าเป็นเรื่องทางกายภาพที่เขามีมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
อืม
เพิ่มเติมแต่งด้วยนโยบายของรัฐบาลเวียดนามที่ผลักดันให้มันไปอย่างก้าวกระโดดเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องสงสัยว่าไม่ว่าจะเป็นด้านอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าชายแดนครบเลยมันครบวงจรในจังหวัดกวางนินสรุปก็คือว่า รัฐบาลนโยบายของรัฐบาลมีส่วนสำคัญที่พัฒนาทำให้กวางนินนี้โตอย่างก้าวกระโดดนะมีทั้ง
อืม
อะไรนะ Expressway มีการที่จะขยายเรื่องมูลค่าการส่งออกเพราะฉะนั้นลังเซินต่อไปจะถูกขยับ สินค้าไทยสินค้าอาเซียนจะถูกขยับมาในชายแดนจังหวัด กว๋างนิญมากขึ้นนั่นก็คือชายแดนเขาเรียกว่ามอกกายนะ
ค่ะ
มกกายด่านมกกายซึ่งติดกับด่านในประเทศจีนชื่อว่าด่านตงสิงเพราะนั้นท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ชมครับจำมกกายกับตงซินไว้ให้ดีเดี๋ยวจะมีการขยายและส่งออกไปในด่านนี้มากขึ้นครับคุณจิริมครับฝากรายการไว้จับตามองกว๋างนิญไว้ให้ดีนะฮะ
ทำไมไม่รู้ ทำไมไม่รู้อาจารย์มาฟังเรื่องกว๋างนิญแล้วนึกถึงจังหวัดตราด ของไทย ความเป็นชายแดนความมีเขตเศรษฐกิจพิเศษความที่สามารถเป็นเมืองท่องเที่ยวได้แต่ว่าตราดเนี่ยเหมือนกับถูกผลักดันไม่สุดนะคะอาจารย์
จริงนะ ตราดเป็นจังหวัดที่ ไม่มีใครมองเลย
แต่คุณสมบัติดีนะคะอาจารย์
เหมือนกับกว๋างนิญคุณทิวลิปพูดได้ถูกใจมากเลยว่าเหมือนกว๋างนิญแต่ว่าไม่ได้ถูกผลักดันจากศักยภาพของตราดที่มีอยู่เสียดายมากเลยเพราะนั้นถ้าตราดผลักดันได้จะเป็นกว๋างนิญแข่งกับกว๋างนิญเลยครับผม นะแต่ที่ตราด อาจจะด้อยกว่ากว๋างนิญก็คือว่าตราดไม่ได้ติดประเทศจีน
อืมค่ะ
ไม่ได้ติดกับตลาดใหญ่ๆอย่างจีนแต่ว่าไม่เป็นไรแต่ที่สำคัญก็คือว่าตราดไม่ได้รับการผลักดันจากรัฐบาลเท่าที่ควร
อืม
เกือบจะไม่ได้ผลักดันเลยก็ว่าได้นะเพราะฉะนั้นตราดคนที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดตราดรัฐบาลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรีบไปผลักดันจังหวัดตราดเสียเศรษฐกิจจะได้ฟื้นฟูคึกคักเหมือนกับกว๋างนิญครับคุณทิพย์ครับ
<laughs> เอาละค่ะอาจารย์วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะพูดถึงตราดเราก็คุยกันไปแล้วเรื่องอาเทนที่ตอบข้ามไปฝั่งเกาะกงเนาะอาจารย์วันนี้ก็พูดถึงกว๋างนิญก็เป็นอีกเรื่องราวที่น่าสนใจกับความเชื่อมโยงในภูมิภาคนี้ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ขอบคุณครับ ครับผม ขอบพระคุณครับคุณทิพย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะฟังเรื่องกว๋างนิญแล้วนึกถึงจังหวัดตราดนะคะไม่แน่ใจว่า ถ้ามีรัฐบาลใหม่จะหันไปมองแผนเศรษฐกิจของจังหวัดตราดอีกรอบหรือเปล่าจังหวัดตราดก็มีแผนเรื่อง เขตเศรษฐกิจพิเศษอยู่นะคะโรงงานอุตสาหกรรมอะไรก็ว่าไปก็เป็นอีกหนึ่งจุดในประเทศไทยที่น่าสนใจค่ะและนั่นคือทั้งหมดใน Asean Connect วันนี้ค่ะ